ก็สวัสดีทุกคนแล้วก็ยินดีต่อคลิป ARK อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปกันผมอยากให้ช่วยกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้หน่อยนะ ก็มีแค่นี้แหละ เราไปดูคลิปกันเลย
ไม่ดีอ่ะ
อ๋อ
อืมเปลี่ยนใหม่มั้ง
I'm fast as fuck, boy.
โอ้เชี่ยใครเนี่ย
<laughs>
โอ้แล้วมันพาไอ้เชี่ยนี้มา
เออคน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 
หนีทุรอนก่อนพี่หนีทุรอนก่อน
เออ
สรุปว่า โอ้
อ่ามันก็ตัวเปล่าเหมือนกันนะเนี่ยมันก็โดนทูดอนสลบ
ใช่พี่ เซิร์ฟนี้ปรับคูณ เอ็กซ์ พี น้อยนะครับ ผมก็เลยมาวิ่งเก็บ e x p l o r Note ที่ดีแลนด์นะ เราจะได้แบบมีเวลใช้นะครับผม
นี่โดนเฮ้ยเป่าอะไรหูหู้อะไร
เป่าเป่ากดผิดเป่าหรือเปลี่ยนภาษา
พี่พี่จะแชร์โดนสองดอก
เทมเทมมัน
นี่เอาแส้ฟาดเอาแส้ฟาดเอาแส้ฟาดมีการจะเอาแส้ฟาดอุ้ยห้ามถือห้ามถืออาวุธ
เฮ้ย ใครยิงวะ โอ้กูเจอแล้ว
เฮ้ยไปไหนแล้วพี่หนู
เฮ้ยวิ่งหนีวิ่งหนี
อุ้ยจะ มันจะเอาแส้ฟาดคอสโบอะเอาดิ starter ต้องเป็นของเราเฮ้ยมันยิงไม่เข้าอ่ะเฮ้ยเป็นไงล่ะจะอุ้ยร่วงหมดเลย
อุ้ยเป็นมันลูก
ของร่วงว่ะของร่วงของร่วง
ไอ้เชี่ยทุดอนมาชิบหายแล้วทำไมกูซวยจังวะ
กระบอง เออ
โอ้โห
หมดแล้วของหมดแล้ว
แล้วทูดอนมาจากไหน <laughs> กระบองฟ้าโอ้โหหล่อไอ้เหี้ยเฮ้ย
ตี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 เป็นไงเล่าตีตีไงตีไงไม่ให้ตายด้วยทรมานไหมล่ะ
แล้วทูดอนแม่งมาจากไหนไม่รู้ว่าอยู่ทำไมตัวผมมันเด้งไปข้างหน้าวะ ไม่ได้กดเตะแล้วเฮียทูดอนตี
โคตรฮาเลย ตัวอย่างใหญ่เอาไว้เอาไว้เวทสักพันสามแล้วกันโอจิตูดหน่อยกันสลบ
เอ้ยเชี่ยตกใจนึกว่าคนไอ้สัตว์น้องปักแหลม โอ้ ไปไปไกลๆเลย อุ้ย อ้าวไอ้เฮียนี่
อ่ะยังมีคนอีกเหรอ
ใช่พี่มันมันก็ตื่นมันเพิ่งตื่นเมื่อกี้
เอาเหรอเดี๋ยวนี้ไปพี่ไป
ใช่ใช่ใช่ ไปไหนแล้ววะมันมันทำเวอร่าเหมือนกัน
แต่เวลาอ๋อทำโบล่าคายตัวนี้ก่อนทำโล่ก่อน
ไปไหนแล้ววะ เอาวิ่งหายไปแล้ว
เอ้าฆ่าคน
อ้าวคิดว่าไม่เห็นเหรอคิดว่าไม่เห็นเหรอ
ฆ่าคนมันก็ได้แรงเหมือนกันดีหว่า
ใช่พี่
ทำไมไม่ฆ่าวะเออ
เอาทูดอนช่วย <laughs> ทูทูทูดอนช่วยอ่ะ เอากางเกงแตกแล้วเพื่อน อุ้ยยิงผิด
ทำโบล่าก่อนทำโบล่าก่อน
พาแมงเลย
เอ้ย
ขอหลุดนะเพื่อน ให้ทูดอนเวนนี่ด้วย ผมกลับมาที่ map เอฟ เจ แล้วก็เชมมิวิ่งนะครับ
เออ อ่ะ แล้วก็จับสัตว์ห้าตัวใช่ไหม
ใช่พี่เอ้ยจับสัตว์อีกหนึ่ง
เฮ้ย มีมีคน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 ใช่ไหม
<laughs> ยังเจออีกเหรอ
เฮ้ยมีคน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 อยู่เสา ไป เอาดิเอาหมด
ไปทำอันปากแหลมอะ แล้วผมก็มาที่ Gen สองนะครับ จะได้ทำ quest แล้วก็ไปซื้อ cryopod มาใช้ก่อนนะนะ เฮ้ยเจอคน
อ่ะอ่ะอ่ะ
มีชุดเทคอยู่
รอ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 นมารอนมาแล้วก็ต่อยรอนมาต่อย
มันเห็นมันเห็น
เปิดหมวกเปล่าไม่รู้น่ะ ไม่เห็นเหรอ
<laughs> บินหนีเลย
เอ้ยเปิดหมวกเออแต่ก็มีของไว้ตัวมันอะ
เฮ้ยสวนหมัด เอ้ย
เอออู้
ไอ้เจี๊ยโดนเตะโกเฉยเลย
โดนเขาแรง
มันไม่มาว่ะ
เจ้าน่ะเจ้าน่ะ
อุ้ย
เอ้ยต่อยกันว่ะ
เหี้ยวะเนี่ย
อยากไปเล่นอยากไปเล่นด้วยจัง
ต่างฝ่ายต่างมืด
เดี๋ยวจะยิง ยิงสเตโกเสร็จแล้วเดี๋ยวไปแน่นอน
โดน เอ้ยมันก็โดนเหมือนกันเอ้ยใครอะ
ต่อย ตับ เอ้ย
ขอด้วยอ่ะอุ้ยแต่
เฮ้ย เออ
เก็บเก็บเก็บ
รู้เรื่องรู้ราวเลยเอ้ยต่อยตับเอ้ยชาโด
เอาเอาไอ้ชาโดนี่หว่า
เฮ้ยโอ้โห เรียบร้อยเลย <laughs>
แคปแคปแคปไปก่อน
โดโดนแจ็คพอตเข้าไปแล้ว
ดูสิ
เฮียพวกเดียวกัน ชาโดด้วยนะแม่ง เมื่อกี้มันจะควักไอ้คอนโบมายิงผมไป
หลังจากเก็บของจากที่ได้เมื่อกี้นะครับ ผมก็มาทำ quest อีกฝั่งหนึ่งนะ จะได้ไม่มีคนมากวนเรานะครับ
เหลือจะเชื่ออ๋อนี่ ไง
No one's faster than you.
Yeah, no one faster than you วะ
แทส เค มีแทสมีไฟเบอร์สวย
ว้าว อะไรวะ
You're one of the best in the simulation.
อ๋อ กระสุน flamethrower เร็วเกินเหรอ
อันนี้เป็นเมียวิงของเราหรือว่าของ quest
ของของ quest พี่
Uh, so do we get a victory lap?
อ๋อ พี่จับเลโก้อีกตัวก่อน
ด็อกเบรก
Now we can grow all the little scrappers on the ship faster and stronger.
อ๋อแลมชัค เคิ ล อ๋อชาโดมันอยากเข้าเผ่าที่ gen สองอะ โหแล้ว
เผาใครเผาเผาเราเหรอ
ใช่ใช่พี่โหแล้วดูสรุปมิติไอ้เหี้ย โอ้ย แล้วมันเป็นอย่างงี้ จะเล่นยังไงเนี่ย จืด
What a rush! Threading rings at that speed!
แค่นี้เย็นไม่พอเหรอ มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะ
Oh, I can't watch!
อือไม่โดนวะ
โอ้ โอ้โหเชี่ยอะไรภาพกับหัวอีก เป็นการทำ quest มิววิ่งที่ ยากที่สุด
<laughs>
โอ้โห พี่ดูจอผมดิ
ไม่ภาพเป็นยังไงภาพภาพภาพมันบั๊กใช่ปะ
Ride that updraft.
ใช่พี่
เออ
เฮ้ยมุมมองบุคคลที่หนึ่งยังได้อยู่เว้ย ได้ก็แย่แล้วเฮียอะไรเนี่ย
<laughs>
แล้วหลังจากนั้นผมก็กลับมาที่ เอฟ จี อีกครั้งหนึ่งนะครับ เก็บบูปินเผื่อเราได้พวกบูปินดีๆมาใช้นะ
แฟก บูปินเสื้อแฟกไปแล้ว คุ้มแล้ว แต่ไม่รู้ดูดูบาร์เท่าไหร่ เกือบตายอ่ะ อู้ดูบาร์สามร้อยหกสิบ โอเค ได้บูปินเสื้อแฟกแล้วพี่
หลังจากที่ทำอะไรเสร็จนะครับ ผมก็มาที่แร็กนาร็อกนะ เพื่อจะได้ raid บ้านนะครับผม เพื่อเราจะได้เอาทรัพยากรของเขามานะ
เอ้ยพี่มีคนมาเห็นปะ ข้างบนฟ้าอาเจนอะ
อะสวยสวย
เอาไปคีบผมแล้ว
มีมีอะไรมั้ง
เอาเสื้อฟาดไม่ได้เหรอ
ตรงไหนวะ ไม่ได้
มีแก๊ปอยู่
เฮ้ย
พี่โดนเหรอ
โดนโดนโดน ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่มีแก๊ปปะ
มีมีโดนโบล่าล็อกว่ะหาย
เออพี่ เอาชุมหนึ่งเลยพี่
โดนเน็ตด้วย
ตัวทีนะพี่พอดี ยิ้มผมมันกาก
พี่ สร้างกลไกป้องกันตัวเองพี่
ฮะ
ขังตัวเองไว้
พี่จะหลับ พี่หลับพี่หลับ
ชิบหายแล้ว
เรียบร้อยโดนลูด
ตายหนึ่ง
เอ้าใครยิงสวยสวย ไอ้เหี้ยเอ้ยหลับพี่ไปใครเล่นมันจะยิงพี่
ผมกำลังไปช่วยพี่
โอ้ยตาย
เอ้า นกปากแหลมมาจากไหนอีกคนเยอะมากเลย
ยิปปิ้นอ้าว โอ้โห
คนกี่คนเนี่ยไอ้เหี้ยคนยังเยอะเลย
โอ้โห ของอย่างฟู
มันไปไหนแล้ววะ
ศูนย์สิ้น
เชี่ยตรงนี้กี่คนเนี่ยไอ้ถ้า
เดี๋ยวนะว่าจะละวาง sleeping bag ซะหน่อย
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง คนอย่างเยอะอะพี่
เหรอ
ใช่ใช่คนเยอะมาก
ใช่แต่เรา
ผมพยายามหาจังหวะที่เราจะสวนกลับนะครับ
บ้านมันเหรอ
บ้านมันใช่ใช่พี่สี่คนอะ
อ๋อ
โอ้ยเชี่ย
ทำไงวะเนี่ยลองเราตายแล้วมีของไปปะน่ะ
ผมผมมีเยอะอยู่นะ
ตรงนี้ผมก็ลงมานะครับ เพื่อที่จะรอใช้ปืนเน็ตยิงนกเขานะ
เป็นไงวะเนี่ยตัวเปล่าด้วย ของ
โอเค จังหวะนี้ผมหันสวนกลับไปครับ ยิงเน็ตใส่นกปากแหลมแล้วก็ เหมือนคนที่ขี่อยู่มันจะตัวเปล่านะครับ ผมก็ไม่รู้เขาคิดไงนะ ผมก็เลยปืนยิงยัดใส่ไป
อ้าวของเอาของอยู่นี่ว่า
มึงเลิกกรีด เลือดมันเท่าไหร่วะ
ตอนนี้ก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งนะครับ ผมหันกลับมายิงเน็ตใส่นกกระเจนเขานะครับ แต่ว่ายิงไม่โดนนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ นกกระเจนเขา stamina หมด ผมก็เลยยิงยัดไปอีกทีหนึ่ง คนเขาล่วงลงมาครับ ผมยิงเน็ตใส่
อะไรไปอ่ะ
แต่ตอนนี้ผมก็จะปืนยัดนะครับ
โอ้ไม่ได้รู้ของแตกนี่ว่า
แต่ลืมว่ากระสุนยังไม่ใส่ก็เลยแปะซีโฟระเบิดใส่นะครับ
เดี๋ยวพี่วางเตียงอ่ะ โอ้ยนึกว่าของหาย
มาดิ
ของมีเล่นอยู่
ตายหมดตี้ มันตายหมดเลยพี่ตอนเนี้ย
ตายไปแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ดูที่เนี่ยเหลือจะเชื่อดูที่เนี่ยคือทำอะไรวะเนี่ยตอนเนี้ย คือสถานการณ์โลกลน ล่วงแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว
สวยสวยสวยผมกำลังไป
ได้ของได้ของได้ของ
สวยพี่สวยสวยสวย
มาเร็ว โอ้ยโดนโดนโดนพี่โดน
มาแล้ว
อุ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไร ยิงกระเจนแม่งก่อน ยิงกระเจนแม่งเลย
ไม่ไม่ต้องฆ่าแล้วพี่
อ่ะทำไมอ่ะ
ผมติด ซี โฟ ไว้เดี๋ยวถ้ามันขี่ผมกด ซี โฟ ได้
เอาเหรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยไม่มีโล่มาว่ะ พี่ก็ไม่ได้ว่าจะเจอคนจ๋าซะขนาดนี้เราจะมาตีบ้าน
โอ้ยเชี่ยมันมาวะเพื่อนมาละ
เพื่อนมาเหรอ ไหนวะ อุ้ยตายสองอุ้ยตาย
ลูด เจอดิไอ้สัตว์ เอาซีโฟไม่ได้เอาไว้เล่นบ้างครับเอาไปฆ่าคน <laughs>
หลังจากที่เก็บยกตีนะครับผมผมก็มาพังประตูแล้วก็
มันเอาอันนั้นไปไหนวะค้อน
เราจะได้เข้าไปเลดบ้านข้างในเขากันนะ
ไหน
เนี่ยทาราบูบูเนี่ย บ้านมันเลยเนี่ย
เดี๋ยวจัดของใหม่กันใส่อะไรวะ
พี่คิดว่ามีป้อมปะ
โอล่าเอาไว้ช่อง ฮะ
พี่คิดว่าบ้านมันมีป้อมปะ เออผมเจอละ
ไม่ไม่แน่ใจว่ะ เจออะไรเจอคนหรือเจออะไร
มีป้อมมีป้อมมีป้อม ผมจะแทงไหวเปล่าวะ
เยอะ เยอะไหม
ป้อมออโต้ไม่เยอะพี่
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านอยู่ตรงไหนเนี่ย
ข้างในถ้ำ ตามตัว
ในถ้ำน้ำตกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอาแล้วเข้าไปได้อ๋อขี่ไปวิ่งออกมาเหรอ
ใช่พี่เข้าเข้าไปพร้อมกันได้นะ พี่รอเขาผมนะ
แล้วป้อมไม่ยิงเหรอ
มีป้อมเอ้ยมันยิงผมอยู่ ตรงไหนวะนี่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 
นี่ไง
อะไรมันอะ
โอเค สวย มีของไหมเนี่ยไม่มีลงไป
มีมีพี่ฝูของเต็มเต็มตัวผมหมดตอนเนี้ย หลายเซตเลย
เหรอ
สลิปปิ้งแพ็ควางไว้ก่อน
มีมีไอ้นี่ไหม โอเครองเท้าคู่เดียวพอ
ผมจะเข้าไปแล้วนะ ผมจะล่อนเข้าไปแล้วแปดซีโฟ
อ่ะ ไหนวะอยู่ตรงไหนวะ
น้ำตกพี่ดูดูดีๆ
อ๋อ
นะพี่เห็น
จากตรงนี้นะครับผมใช้ spy glass ส่องดูบ้านเขานะครับแล้วเห็นว่า ป้อมเป็นป้อม auto นะครับผมก็เลยพุ่งเข้าไปนะครับ
ออกไปละ
แปะ ซี โฟ ข้างบ้านวิ่งออกมาแล้วกด ซี โฟ ครับผม
ได้ปะ
แล้วป้อมเขาก็ดับหมดเลยนะ
สวย
ดับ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 
โอเคดับนะ
ดับแล้วดับแล้ว
จะได้จะได้ฮิวจะได้ฮิว
เฮ้ยมันยิงผมวะ
ค่ะพี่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 โกโลมาละพี่พี่มาตัวหนึ่งละ
สวยพี่สวยสวยสวย มันทำมันตกตัวหนึ่งเว้ย
เจาะ เจาะเจาะเจาะตายตายตายของเต็มของเต็ม
สวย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  รวยแล้วบ้านมันมีป้อมเนี่ยมันรวยแน่นอนเว้ย
ยิงไปดิน้อง เออ
สวยพี่
ตาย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 ของเต็มตัวของเต็มตัว
nice จี จี bro โอ้
เย่สวย
ออกใส่มีวิ่งเลย
กูไหม
จากตรงนี้นะครับเจ้าของบ้านเขาก็ตายกันหมดละก็ถึงเวลาที่เราจะได้หลุดของนะ
เออ โอ้เหมือนเราฟาร์มเลยว่ะช้อปปิ้งก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมีของดีด้วย
อุ้ยโอ้โหของกำลังจะขึ้นของเหล็กนี่ว่ะเฮ้ยโอ้โหบูปินออกมา
ขึ้นป้อมแล้วแบบ
เอ้ยมันต้องเกิดไอ้นี่แน่นอนเลยว่ะ
ผมกลับไปเอาเจนที่บ้านนะครับแล้วก็
เฮียเลย เดี๋ยวรอให้
เขาพิมพ์กันใหญ่เลย
กลับมาขนของอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่า
ฮะ
ไอ้นั่นอะที่เรามาเลดเนี่ยพี่
เหล็กเขาเยอะนะครับมันเลยหนักนะ
พิมพ์ใหญ่เลย
เราขนรอบเดียวไม่ได้ แล้วดูเหมือนว่าเจ้าของบ้านเขาจะยังไม่ไปนะ
เอ๊ะใครอะ
อะไร ที่ไหน
ในบ้าน
อ้าวมีเหรอ มันอะไรอะ
เราก็เหมือน้
โอ
พวกเขาจะบ่นอะไรกันเยอะมากเลยครับในแชทดูดิเผ่าเขาพิมพ์รัวๆเลยนะ
จะหนีไปไหนพ้น
ผมก็ไม่รู้จะว่าเขาพิมพ์อะไรนะครับ ไม่เข้าใจเขาไม่ได้พิมพ์อังกฤษนะ
บาย
เป็นที่อะไรนี่เป็นที่อะไรหลับไปซะไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้สัตว์ไม่มีคำว่าปานี
ก็หลังจากที่คัดของอยู่นานนะครับ เราก็เอาของกลับบ้านแล้วก็ เตรียมที่จะลงบอสต่อนะครับ
เอ๊ะ
แต่ก่อนที่จะไปเตรียมของนะครับ ผมบินมาที่ center แล้วก็เจอกีก้านะครับ ผมก็เลยจะมาจับกีก้ากันนะ
มีใหญ่เลย
แต่ก็มาเจอคนซะก่อน แล้วนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ตามมันตามมัน เฮ้ยมีคนขี่ไปวิ่งผ่านหัวพี่ไป
อ้าวหลายคนนะดิ บินไปไหนวะ
เออเฮ้ยมามา
ผมไม่อยาก ไม่อยากแบบบินตามไปเลยอะกลัวมันมีป้อมอะ เอาป้อมมาติดอะ
สองตัวเลย
ผมผมอันนี้ผม
บินกันบุอ๋อเหรอ
ที่ที่ที่ไอ้นี่อยู่ผมเอามันมันสลบแล้วกีก้าสลบแล้ว
อยู่ไหนอะ
ตรงดรอปดรอปท้องพี่ดรอปทองดรอปทอง
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่ใช่ใช่ คนเยอะเลย
จับมันจับ
เนื่องจากพวกผมมาช้าไปนะครับทำให้มีตี้หนึ่งมายิงกีก้าสลบไปก่อนนะครับ เพราะผมจะต้องเคลียร์พวกเขาออกไปก่อนนะพวกผมถึงจะสามารถ tame กีก้าได้นะครับ
โอ้ยกี่คนเนี้ย
ไม่
มีวิ่งเต็มไปหมดเลย
ผมพี่ผมรอดมาหาพี่นะ
อ่ะฮะอ่ะฮะโอเคโอเค
เขาเปล่าเขาเปล่า
เฮ้ยได้เหรอ
ได้ได้ได้ มันไปดูกีก้าอยู่
ให้ไว้ให้ไว้ให้ไว้ อ่ะ โอเค
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยโดนทนายยิง เฮ้ยเฮ้ย
เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ไหนอยู่น่าจะอยู่หน้าผาปะ
เจอแล้วพี่
โอเค
เอ้าพี่
เฮ้ยโทษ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 
เอ้าเอาพี่
อุ้ยโทษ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 โอ้
โอ้
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ตัวคนมาก
จะคีบมัน มันตายไปหนึ่งใช่ปะ
ใช่พี่ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งผมหลุดของละ
เฮ้ยพี่ได้พี่ได้ตัวพี่ได้ตัวพี่ได้ตัว
สวยสวยพี่
เฮ้ย อ้าว เน็ตเน็ตโดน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 
สวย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 
โอล่าล็อกขาแล้ว
ล็อกไปกัน ใส่กระสุนใส่กระสุน ตาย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 
ตายสวย ไอตัวล่างตัวล่างตัวล่างเห็นไหม
เอ้ยผมโดนเน็ตผมโดนเน็ต
ตัวนึงตัวนึง โดเอ้ย
สวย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 
ยิงยิงยิง
มันเพิ่งหลุดพี่ตัวนี้เพิ่งหลุด
เหรอเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ยิงมังกรแล้วยิงมังกรแล้วยิงมังกรแล้ว
สวยสวยสวย
อู้
ตัวนี้หนีตัวนี้หนี
และเขาก็ขี่มีวิ่งหนีไปเลยนะครับ แล้วผมก็กลับมา The Center อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่เราจะได้จับกีก้านะ แล้วผมก็ได้พกป้อมปืนมาด้วยนะครับ เพื่อที่แบบป้องกันเผื่อมีคนมายุ่งกับเราตอนที่เราจับกีก้าอยู่นะ
โด
หึอะไรพี่
ชิบหายละ
อะไรอ่ะ
บอกให้เอาบอกให้เอาเมียววิงมา พี่เอาอานเมียววิงมาแต่ไม่ได้เอาเมียววิงมา
ฮะ <laughs>
สองร้อยห้า
ผมมาที่แมป เอฟเจ
ยี่สิบบาทจริงๆด้วยหิวกินรัวๆ
นะครับเพื่อที่จะ tame ตั๊กแตนนะนะเพราะว่ากีก้ามันสลบยากมากแต่ว่าเหมือนพี่เขาจะ
ๆวู้ฮู้ได้แล้ว
ประมาณ
ยิงสลบก่อนนะ
ยี่เท่าไหร่วะยี่
ยิงคาเทงนะ
หลังจากที่ พวกเรา
มาแล้วมาแล้ว
tame กีก้าเสร็จนะครับ เหมือนจะมีอีกตี้หนึ่งเขามายิง
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
เรานะ
ข้างหน้าเนี่ยเออยิงยิงพี่อยู่เนี่ย
เขาพยายามที่จะแย่งกีก้าไปนะครับ ผมก็เลย
โอ้สไนป์มัน
เลือดเต็มแล้วเว้ย
กลับมาช่วยพี่เขาในการเอากีก้ากลับบ้านนะ
สไนมันสไนมันมันออกจากระยะแบงค์ป้อมเมื่อไหร่เสร็จพี่บอกเลย ออกมาแล้วออกไปฉีกไปอีกฝั่งนึง
ฝั่งไหนอะ
อีกฝั่งเออทางนั้นนั่นนั่นนั่นแหละเออหลบเนินนั่นแหละ
เอาเจอแล้วเจอแล้ว
มันล่อให้พี่ไปคีบเนี่ยตอนเนี้ยมันล่อมันล่อมันล่อ เฮ้ยมันมีตัวว่ะ ไปแล้วพี่ไปแล้ว
จะยิงมีวิ่งผมนะ หนีได้ใช่ไหมพี่
ไม่ได้ไม่ได้มันค้างคาวอีกตัวนึงมันครบอยู่ว่ะ ไม่รู้ stamina ใครเยอะใครน้อย
ไปเจอกันที่ป้อมเราได้ปะ
นะตรงไหนถ้ำเราอยู่ตรงไหน
มาป้อมป้อมป้อม
ไปเจอตรงป้อมเราใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ได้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 เอาเอาเศษไปวิ่งไปดีกว่าเอาป้อมป้อมอยู่ป้อมแล้วอยู่ป้อมอยู่ป้อมแล้ว
ใช่ใช่
โอเค พี่เปิดโลกเปิดโลก อ่ะใส่ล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 ะไปเลยไปเลยไปเลย
สวยสวยสวย ไปแล้วจ้า ก็ <laughs> อดน้ำเพื่อน
วู้ เว้ย
ไปแล้วไปแล้ว
มาจะเล่นก็เล่นมาดิ จะเล่นก็เล่นจ้า
ผมมา tame แรดนะครับ จะได้เอาไปใช้ลงบอสที่ map วาเกโลนะ
อืม ต้องฟาร์มข้างนอกอะพี่ <coughs> ตรงนั้นมันได้น้อย
ไม่ใช่มันเหมือนมันไม่ใช่คูณห้า
<laughs> นั่นแหละได้พี่ ไปนะ
ที่ขี่ตัวสีแดงอ่ะ
โหหนักไม่เอาดีกว่าไม่เป็นไรช่างแป๊บช่างบัฟมันขอขี่ร้อยหกสี่
ขี่ขี่ไก่นะพี่
ร้อยหกสี่ครับอ่าขี่แล้วขี่แล้วครับ
เดี๋ยวก่อน
อ่ะผมรออยู่ผมรออยู่
ปล่อยอยู่ไหนวะ
อ่า นี่อยู่นี่อยู่ข้างหน้าเออ
ตรงนี้พี่นี่นี่ นี่นี่
มาหาพี่
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่มังกรโอเคสวยสวยโอเค
ไปโหลดได้ โอเคโอเค
มังกรตายสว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 ย ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้ยังยัง
เราฆ่ามังกรได้นะครับ แต่ว่า แมนติคอร์กับลิงเราฆ่าไม่ได้นะ ก็ถือว่า fail ไป แต่แค่ปลดมังกรแล้วก็คุ้มแล้วครับ หลังจากนั้นพวกผมก็ เอาของมา craft เครื่อง craft เทคที่ map โฮเกโลนะ เพราะว่ามันย้าย element ข้าม map ไม่ได้นะครับ
มาอุ้ย
ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ก็มีแค่นี้ฮะ เจอกันคลิปหน้า